สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ได้ลาภเต็ม2มือ 3 ปีนักษัตรนี้ผ่านพ้นช่วงชีวิตที่เซ็งๆ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวง 3 ปีนักษัตรที่มีเกณฑ์ดวงเปลี่ยน อันเนื่องมาจากดาวพฤหัสย้ายใหญ่ในวันที่ 19 เมษายนนี้ค่ะ แน่นอนว่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ดวงเด่นๆและสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพรวมถึงสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ค่ะ มีหลายคนถามว่าส่งปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตดีๆใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่มขอบคุณปรากฏขึ้นอยู่นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชมชอบในคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถร่วมกดปุ่มขอบคุณใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับ 3 ปีนักษัตรที่มีเกณฑ์ดวงเปลี่ยนดวงเฮง ปีนักษัตรแรกก็คือท่านที่เกิดในปีฉลู ปีนักษัตรที่2ก็คือท่านที่เกิดในปีเถาะ และปีนักษัตรสุดท้ายก็คือท่านที่เกิดในปีมะโรงนะคะ คนทั้ง3ปีนักษัตรนี้ การงานมีเกณฑ์เจริญเติบโตได้ดี มีเกณฑ์ว่าจะได้รับโอกาสที่ดีต่างๆมากมาย แถมยังมีดวงเปลี่ยนงานใหม่ ได้งานสถานที่ใหม่ มีเกณฑ์ได้เรียนรู้ช่องทางการหารายได้เพิ่มขึ้น แถมยังได้พบเจอคนมีประสบการณ์ และก็ที่สำคัญเลยนะคะ มีดวงได้ปรับเงินเดือน หาเงินได้มากขึ้นด้วยค่ะ ความเป็นอยู่มีเกณฑ์ว่าจะดีขึ้น เพราะว่ามีดวงจะได้จัดบ้านใหม่นะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีการต่อเติมบ้าน หรือว่าวางแผนซื้อที่อยู่ใหม่ค่ะ แถมยังมีดวงเกี่ยวข้องกับธนาคาร การทำเรื่องกู้ ปิดยอด การสมัครบัตร ให้ระวังผู้ใหญ่ในบ้านสุขภาพไม่ค่อยดี พ่อแม่ของคนทั้ง3ปีนักษัตรอาจจะป่วยบ่อย อาจจะเป็นโรคความดัน ภูมิแพ้ เสมหะในคอเยอะ ตัวท่านเองก็จะมีเสมหะในคอมากเช่นกันนะคะ แถมคนทั้ง3ปีนักษัตรนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้พระของมงคล เพราะว่าจะมีคนซื้อมาให้ หรือว่านำมามอบให้แก่ท่านนั่นเองค่ะ จะเกี่ยวข้องกับพระพิฆเนศหลวงพ่อเกจิต่างๆก็ได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 3 ปีนักษัตรที่มีเกณฑ์ได้ลาภเต็ม2มือค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ